นะครับ
เมนูของเราวันนี้นะคะ เมนูแซ่บๆค่ะ มาดูกันเลย
ครับวันนี้เราจะมาทำผัดคะน้าไฟแดงนะครับปลากระป๋องนะครับ ใส่น้ำมันพอสมควรนะครับเล็กน้อยนะครับ เราก็ใช้ทัพพีนะครับ ให้น้ำมันกระจายไปทั่วๆ กระทะนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับใช้ไฟแรงนะครับ แล้วถ้าจะให้ดีเอียงกระทะนิดหน่อยนะครับ ส่วน ผักคะน้านะครับแล้วก็ใส่เครื่องปรุง กระเทียมและพริกแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับเล็กน้อยเพื่อให้ไฟแดงนะครับเดี๋ยวรอให้ รอให้กระทะร้อนก่อนนะครับ ครับไฟจะแดงได้ก็ต่อเมื่อไอกระทะขึ้นนะครับถ้าไฟถ้าไอกระทะไม่ขึ้นนะครับความร้อนไม่ถึงไฟก็จะไม่แดงนะครับ อาจารย์สังเกตนะครับว่าตอนนี้ไอกระทะขึ้นนะครับความร้อนได้นะครับอย่างไรก็แดงครับ เราค่อยๆใส่นะครับ เราไม่แบบเร็วๆนะครับ เราอยากให้ติด ครับเราก็เตรียมปลากระป๋องนะครับมาหนึ่งกระป๋องนะครับ แล้วเราก็ใส่ลงไปนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับพอสุกใกล้สุกแล้วก็ชิมรสตามชอบครับชอบเค็มชอบหวานแต่ของผมนี่ออก ออกรสชาติดั้งเดิมก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย ของผมนะครับผมชอบหวานนะครับใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง แล้วเราใช้ซอสนะครับผสมไปนิดหนึ่ง สามหยด ถ้าใช้น้ำปลากลัวจะขาวนะครับ ครับผักสุกแล้วเราก็ปิดไฟนะครับ